โอเคครับ มาเลยมาเลยลูกค้ามาเลย รอติดตามได้เลยวันนี้ <coughs> พ่อค้าแม่ขายหลายท่านที่ซื้อขายกับเราก็จะรู้อยู่แล้วนะป้ายสีเหลืองแบบนี้คุณหนูขุนตากันอยู่แล้วงาน เค อาร์ จากลูกค้า
ไว้
งานเอ้ยงาน วาย ซี ไปถึง เค อาร์ ตลอดเลยเห็นงานเกาหลีอะ เริ่มโชว์ได้เลยฝากแอดมินหลังบ้านปักหมุดให้หน่อยครับผม
ตัวนี้นะคะ ใครที่รองานสเวตเตอร์ วาย ซี นะ เข้าแล้วนะคะลูกค้ามาดูงานล็อตใหม่ไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ
ใช่
รีวิวงานอะไรบ้างคะ วันนี้ยกกองทัพ วาย ซี มาเลยค่ะพี่ขา สนใจชมเป็นงานรหัสไหนแจ้งได้เลยนะพี่เดี๋ยวหามาเปิดให้อีกค่ะ
ใช่ถ้าอยู่ใกล้ๆนะพี่นะจะหามาเปิดให้เลย
ใช่
สนใจรายการไหนอยากสั่งซื้อรายการไหนสามารถสอบถามหน้าไลฟ์ได้เลยพี่
ใช่ค่ะพี่อยาก
Top สิบ
รายการไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคุณพี่ขา top สิบ ค่ะ
มึงต้องโชว์ใส่กล้อง
มีแบรนด์ออกนะลูกค้านะมีแบรนด์ออกมีให้ลุ้นนะ
นี่สีพื้นๆก็มีนะ
แบรนด์หรือเปล่า
กระสอบแรกช่วงบ่ายวันนี้นะลูกค้า
มากลูกค้า ลูกค้าอยากดูงานเด็กอะไรคะลูกฟูกมีเปิดนะวันนี้
ใช
เอฟ่เจ เจ็ดสิบเจ็ด เอฟ เจ ยังไม่เข้านะ เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด ยังไม่เข้านะลูกค้าเดี๋ยวดูสต็อกให้ก่อนเจ็ดเจ็ด
ใช่ฝากเช็คหน่อยจ้ะ
โทษครับ
รายการแรกสำหรับช่วงบ่ายนี้นะลูกค้านะ วาย ซี ศูนย์หกสอง ซี เอช จ้ะลูกค้า วาย ซี ศูนย์หกสอง ซี เอช สเวตเตอร์คอกลมน้ำหนักแปดสิบกิโล โปรโมชั่นดีๆเลยจ้ะลูกค้าโปรโมชั่นตอนนี้จัดเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ลูกค้า เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด หมดนะคะ ตู้ เอฟ เจ ยังไม่เข้านะ กางเกงลูกฟูกยังไม่เปิดงานเด็กลูกค้าอยากดูประเภทไหนแจ้งมาได้เลยกระโปรงยีนสั้นตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยลูกค้า
ครับผม
วาย ซี นี่เพิ่งลงเมื่อวานนะคะ ตู้เพิ่งลงเมื่อวานเลยประมาณสามร้อยลูก วันนี้จะมา
ใช่
ล็อตใหม่ให้ดู อันนี้คืองานยอดฮิตเลยสเวตเตอร์ของเกาหลีอะขายทั้ง เค อาร์ ทั้ง วาย ซี เลย เพราะว่าแบรนด์เยอะไซส์ดีงานใหม่
ใช่มีแบรนด์ออกด้วยนี่
นี่ Adidas
ฟิล่าครับเป็นงานปักด้วยให้ดูป้ายใกล้ๆเลย
ของจีสีเข้มนะลูกค้า
บอกเลยว่ามองด้วยตาเปล่าตอนนี้ลูกค้าสีคือแบบสวยมากสีสดมากบอกเลย
งานใหม่ลูกค้าแล้วก็ผ้าเนื้อดีนะ แล้วก็แบรนด์เยอะ
ใช่
ใครที่แบบว่าเน้นเอาแบรนด์ไปจับราคาได้อะเล่นงานเกาหลีได้เลย
บอกเลยว่ากระสอบเนี้ยลูกค้าเหมาะทุกช่องทางการขายแน่นอน
กิโลคะแปดสิบ
แปดสิบกิโลครับผม
ลูกค้าราคา ห้าพันเก้าร้อย นี่คือกระสอบใหญ่แปดสิบโลเลยนะ
บอกเลยว่าราคาดีนะลูกค้านะ
นี่ตรงขอบก็มีครับ
กระสอบนี้มีส่วนลดรีวิวให้อีกห้าร้อยลูกค้า
ใช่
ห้าพันสี่
โอนชำระในไลน์ได้นะลูกค้านะเรามีส่วนลดให้ด้วยถึงห้าร้อยบาทเลย เท่ากับกระสอบนี้ใครอยากได้นะพี่นะรับไปเลยในราคา ห้าพันสี่ร้อย บาทพี่กระสอบรีวิว บอกเลยว่าเหมาะกับทุก
เชอรี่เชอรี่
เชอรี่ออกนี่พี่เห็นไหมอย่างที่บอกไว้เลย
ลูกค้าตู้เพิ่งลงเมื่อวานส ตอนนี้เหลือแค่สิบเอ็ดลูกพร้อมส่ง
เพิ่งลงสดๆใหม่ๆเมื่อวานเลยพี่ให้ดูใกล้ๆเลยให้ดูใกล้ๆเลย บอกเลยว่าเหมาะกับทุกช่องทางการขายนะพี่นะไม่ว่าจะเป็นงานลงตลาดขึ้นห้างหรือว่าจะเป็นงานไลฟ์สดในแอป พี ที นะพี่ แล้วดูตัวนี้นี่เป็นงานเปิดไหล่แบบนี้ด้วย เห็นไหมสวยๆเลย
อยากดูสามศูนย์ห้าขีดสองป้ายอะไรอะลูกค้าป้ายป้าย วาย ซี เดี๋ยวหนูเช็คก่อน
อยากดูรายการไหน request มาได้เลยนะพี่นะอยากดูรายการไหนสอบถามหน้าไลฟ์ได้เลย ใช่ครับ วันนี้ยกกองทัพ วาย ซี มานะพี่นะยกกองทัพ วาย ซี มาตู้เพิ่งลงสดๆใหม่ๆเมื่อวานนี้เลย
ได้ได้ลูกค้าเดี๋ยวเราเปิดให้
ตู้เพิ่งลงสดๆใหม่ๆเมื่อวานนี้เลย นี่เลย งานสวยๆแบบนี้เลยพี่
เดี๋ยวหนูเปิดให้นะสามศูนย์ห้าสี่สอง โอเคค่ะได้ได้
แล้วก็ตามด้วย Uniqlo ครับผม
ยูนิโคจ้า ลูกค้างานเกาหลีดีมากผ้าใหม่มากแล้วก็ไม่ต้องแบบว่าถ้าเป็นงานจีนนะอาจจะแบบแบรนด์แบบ
Uniqlo อีกหนึ่งตัว
เป็นก๊อป แท้ลูกค้าแต่เกาหลีส่วนใหญ่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือแบรนด์แท้
วันนี้มากับบอสนะลูกค้านะวันนี้มากับบอสพางานดีๆมาเปิดให้ดูเลย มีรหัส ซี เอฟ ไหมจ๊ะ
ศูนย์ห้าศูนย์เหมือนเอามานะอยู่ข้างๆ
โอเคมีใช่ไหมจ๊ะโอเค
ลูกค้าใครที่อยากดูอะไรพิมพ์มาได้เลย
ใครอยากดูรายการไหนพิมพ์มาได้เลยนะพี่นะ อยากสั่งซื้อรายการไหนสนใจรายการไหนสามารถสอบถามหน้าไลฟ์ได้เลย
อยู่นี่ค่ะลูกค้าศูนย์ห้าศูนย์นี่อยู่ข้างๆเลยเปิด
ไม่ดังเหรอพี่
ทำรีวิว
ขออนุญาตเปลี่ยนไมค์สักครู่นะพี่นะ
กาโคเทลาแกเทสู้แถวบาลชันมองสยุกาโคเทลาแกเทสู้
นี่มิกกี้เมาส์ออก แบรนด์ออกงานลิขสิทธิ์มีออกพี่ วาย ซี ศูนย์หกสอง ซี เอช นะพี่นะ
ลูกค้าสเวตเตอร์เกาหลีขายดีรีบเอาไปเร็วเหลือสิบเอ็ดลูกแล้ว ไม่ไม่ดัง ลูกค้าได้ยินไหมคะตอนนี้ เปลี่ยนไมค์ ได้ไหมได้ไหม ดังไหม เกสจ้ะ
เสียงชัดใช่ไหมครับ
อ่ะของลูกค้าไปแล้ว
เหมือนจะไม่ดังหรือเปล่าลูกค้าเงียบไปเลย ลูกค้าน่าจะไม่ได้ยินไหม
เสียงดังปกติแล้วเนาะ
ดังแล้วโอเค
โอเคมามาโชว์ต่อกันเลยหูแล้วดูไหมงานสวยๆทั้งนั้นเลยพี่
มา
กระสอบนี้นะใครอยากรับกระสอบรีวิวพิมพ์ออ่างสี่สิบสองเข้ามาได้เลย
ออ่างสี่สองลูกค้าเหลือ
ใครอยากรับกระสอบรีวิวจ้ะพี่ออ่างสี่สิบสองพิมพ์เข้ามาได้เลยนะ
เหลือห้าพันสี่ลูกนี้แปดสิบกิโล
ใช่ เอฟในไลฟ์เรามีส่วนลดให้ด้วยห้าร้อยบาทพี่สำหรับกระสอบรีวิว กระสอบที่เหลือเพียง ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นที่เอาไปเลย
ไม่ดังลูกค้าบอก
บอกไม่ดังยังไม่ดังเหรอครับพี่
ไม่ดังไหมดังไหมดังค่ะ
โอเค
ดังเหรอ ดังไม่ดัง
เสียงดังปกติใช่ไหม โอเคครับ ตอนนี้ในสต็อกเหลือกี่ลูกบ้างเอ่ย
มาลูกค้าเดี๋ยววันนี้ปล่อยให้พิเศษดีกว่า ส่วนลดรีวิวห้าร้อยเดี๋ยวหนูส่งให้ฟรีด้วย
ส่งฟรีให้ด้วย
ส่งให้ฟรีด้วยกระสอบนี้ใครจะรับส่งให้ฟรีด้วย
ได้กระสอบรีวิวส่วนลดห้าร้อยไม่พอส่งฟรีด้วยนะพี่นะวันนี้มากับบอสมาจัดโปรดีๆให้เลย บอสจัดให้เลยวันนี้
ทอมมี่จ้า
เนี่ยพี่งานสวยมาก อย่างแรกเลยคือแบบแกะกระสอบมาคืองานสะอาด
ไหนขอดูผ้าใกล้ๆหน่อย
งานสะอาดเลย งานสะอาดแน่นอนพี่ บางตัวนี่แทบไม่ต้องซักรีดนะพี่นะสามารถขึ้นราวขายได้เลย ไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นห้างงานลงตลาดหรือว่าจะไลฟ์สดขายในแอป พี พี พี่ได้เหมือนกัน
ไซส์ดีนะลูกค้าไม่ติดเล็กนะงานเกาหลีอะไซส์ขายดีเลย
ลูกค้าหลายท่านอาจจะคิดว่างานเอเชียงานฝั่งเกาหลีตัวตัวเล็กเยอะหรือเปล่าไม่เล็กนะพี่นะ ไม่เล็กนะไซส์พอดีเลย
อุ้ย
ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมีปนมีคล้ากันไปพี่แล้วเนื้อผ้าสวยมาก
มามิกกี้เมาส์
นี่งานลิขสิทธิ์มีออกงานป้ายมีออกพี่
สวยมากลูกค้า ป้ายดิสนีย์ สีพื้นเยอะไหม
ค่อนข้างเยอะครับผม
มีทั้งสกรีนทั้งสีพื้นผสมกันลูกค้าแล้วก็ออกเชอรี่ด้วยนะลูกนี้และส่งให้ฟรีอีก
โอเคเสียงดังหรือยังเอ่ย เสียงดังจิวแจหรือยังเอ่ยลูกค้า ถ้ายังไม่ดังเดี๋ยวเร่งเสียงให้ ถ้ายังไม่ดังเดี๋ยวเร่งเสียงให้อีก
งานสวยลูกค้า
ใช่เนี่ยเห็นไหม แล้วงานดูแบบสะอาดมาก
นี่ขอบ
งานสะอาดเลย
ลูกค้าอยากดูอะไรพิมพ์มานะวันนี้รัวป้าย วาย ซี ให้เลยงานเกาหลี
ใช่วันนี้ยกกองทัพ วาย ซี มากับบอสเลย เนี่ยงานสีดำก็คือแบบสีเข้มสวยเลยลูกค้า งานสีดำก็สีเข้ม สวยเลยนะ
เปิดงานเกาหลีแล้วก็เปิดเพลงหมอลำ
เปิดงานเกาหลีเปิดเพลงหมอลำ make sense กันมาก เอ็ม แอล บี ครับผม เนี่ยพี่ นอกจากงานสีสันสวยๆเนื้อผ้าสะอาดแล้วก็ยังมีแบรนด์มีงานลิขสิทธิ์ให้ลุ้นด้วย
และงานแบรนด์เขาลายแบบแรงๆทั้งนั้นเลยลูกค้าลายสวยอ่ะ
ใครมาไม่ทันนะพี่นะ ก่อนหน้านี้ตอนเปิดกระสอบไปสองสามตัวแรกมีเชอรี่ออกด้วยนะครับ มีเชอรี่ออกด้วยนะ
พิมพ์ขึ้นมาหน่อยจ้ะว่ากระสอบรีวิวส่งฟรี
เป็นงานได้หลัง
ส่วนลดห้าร้อยบวกส่งฟรี สองศูนย์หก
ห้าร้อยนะลูกค้า และยังไม่พอส่งฟรีไปเลย นะบอสก็จัดโปรโมชั่นแจกๆให้นะวันนี้นะ กระสอบนี้ กดเลื่อนลงมาให้หน่อย เลื่อนลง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  วาย ซีศูนย์หกสอง
เคอาร์ใช่ไหมพี่เดี๋ยว
สเวตเตอร์คอกลม
ได้เดี๋ยวหนู list ไว้ให้
น้ำหนักแปดสิบกิโล จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทพี่
ลูกค้าตัวนี้เป็นสเวตเตอร์คอกลมนะป้าย วาย ซี งานเกาหลีเลยตู้เพิ่งลงเมื่อวานนะลูกค้าเหลือสิบเอ็ดลูกราคาแปดสิบโล ห้าพันเก้าร้อย กระสอบรีวิวลดห้าร้อยเหลือ ห้าพันสี่ร้อย แล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยนะลูกค้า
ส่งให้ฟรีด้วย
อุ้ยสุพีม
ใช่นอกจากงานเชอรี่แล้วก็มีซูพีมออกด้วย
ซูพีมทอมมี่เชอรี่มีออกลูกนี้อุ้ยคุ้มมากลูกค้าเอาไปเลยไม่ต้องลุ้นเลย
ให้ถือไปถือไป
แบรนด์แน่น
แบรนด์แน่นมากบอกเลย
กระสอบนี้เหลือ อุ้ยจี๊บ กระสอบนี้เหลือ ห้าพันสี่ร้อย ลูกค้าส่งให้ฟรีด้วย
ได้
ลูกค้ารับรีวิวพิมพ์รหัสออ่างสี่สองนะออ่างสี่สองพิมพ์มาให้หนูหน่อยเดี๋ยวมันระบบจะดูดเลย
มีป้ายฟุตมาด้วยพี่
สวยงามมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม New Balance ครับ
นิวบาลานซ์โหแล้วโคตรใหม่
สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะ
ดู อย่างดีลูกค้า
ว้า
เรียบร้
ว
ขอบคุณค่ะ
อย ขอบคุณมากครับ แต่งานสวยจริงพี่ใช่แต่งานสวยมากบอกเลย
ลูกค้าล็อตนี้ปังมากเปิดแล้วนะล็อตนี้สวยยังสวยฉ่ำเหมือนเดิม
อย่างแรกเลยพี่ เปิดกระสอบมาเตะตาอย่างแรกเลยคืองานสะอาดมาก งานสะอาดมาก
ไหนไหนวนบนไม้ให้หน่อยจ้ะดูหัวหัวหน่อย
ใครที่ชอบออกนะขึ้นราวขึ้นห้าง
อุ้ยสวย
ลงตลาดเป็นยังไงดูด้านหลังผมได้เลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั่งเรียงเลยเอาหัวหัวขึ้นมาโชว์เลยจ้ะ ได้ได้โอเคเดี๋ยวเปิดเสื้อยืดต่อไปเดี๋ยว ฮะ
ขออนุญาตโชว์แนวราวให้ดู ได้ครับ เนี่ยพี่งานสวยมาก
เอายอดเยอะอะไรก็ได้
สีขาวคือแบบไม่ได้เหลืองนะพี่นะ สีเขาเป็นขาวครีม
ลูกค้าใครเอาลูกใหม่นะรหัสอะไรจ๊ะ วาย สามสาม ใช่ไหม
ใช่ครับผม ใครอยากรับลูกใหม่พิมพ์ไว้สามสิบสามเท่ากับจำนวนที่ต้องการได้เลย
ลูกค้า วาย สามสาม ถ้าลูกค้า F ในไลน์เดี๋ยวหนูส่งให้ฟรีแต่ว่าเป็นราคาลูกใหม่คือ ห้าพันเก้าร้อย นะ ห้าพันเก้าร้อย แต่ถ้า F ในไลน์เดี๋ยวหนูส่งให้ฟรีทุกบ้านเลยถ้าจะเอารหัสนี้เหลืออีกแค่สิบกระสอบสุดท้ายลูกค้า
ว่างสิบกระสอบสุดท้ายเท่านั้นพี่ เซฟในไลฟ์ส่งฟรีให้เลย
ทั้งฮูดและคอกลมนะเกาหลีอ่ะขายดีมากลูกค้าขายได้ตั้งแต่หน้าหนาวหน้าร้อนหนูขายหนูลงทุกล็อตนะไม่มีล็อตไหนไม่เอามาเลยแล้วก็หมดทุกล็อตด้วยเพราะงานสวยมากลูกค้าประจำเล่นตลอดแล้วถ้าหน้าหนาวอ่ะ ก็คือไม่เหลือนะลูกค้าจองตั้งแต่วันแรกเลยหมดตู้
ใช่ เซฟในไลฟ์ตอนนี้นะพี่ บอสจัดโปรส่งฟรีให้เลย
เสื้อยืดมีค่ะพี่ศูนย์ห้าศูนย์เสื้อยืดผู้ชายเดี๋ยวเปิดให้ดูเห็นลูกค้าแจ้งว่ามันเหมือนจะเป็นผสมผ้ากีฬาไปด้วยเดี๋ยวมาดูงานกัน ศูนย์ห้าศูนย์เดี๋ยวเปิดให้ลูกต่อไปเลย
บอกคอมเมนต์ให้หน่อยครับ งานสวยๆแบบนี้เลยพี่ฝากด้วย
เนี่ยสวยมากลูกค้าลูกค้าดูไซส์นะไซส์ดีมาก
ใช่ วาย ซี ศูนย์หกสอง ซี เอช นะพี่นะ
ไซส์ขายง่ายถ้าลูกค้าอยากได้งานแบรนด์เยอะๆแนะนำงานเกาหลีเลยนี่ทอมมี่มีเกสทอมมี่เชอรี่สุพีม
แล้วดูสีสันเขาสีสันเขาออกเยอะมากพี่บอกเลย
สีดีด้วย
สีดีไซส์ดีราคาดีด้วย เจฟหน้าอะไรตอนนี้จัดโปรส่งฟรีให้ด้วยพี่
ขายผู้ชายได้ ขายได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้ชายก็ได้เพราะว่าไซส์ดีอยู่ลูกค้าผู้ชายใส่ได้ ลูกนี้นะลูกค้าขายแล้วถ้าลูกค้าอยากได้รหัสนี้ลูกใหม่รหัส วาย สามสาม นะคะ
ใช่
วาย สามสาม
งานสวยๆทั้งนั้นเลย
ลูกค้าอยากดูอะไรพิมพ์มานะเดี๋ยวจะ list มาให้
ใครทำราคาทำกำไรจากงานแบรนด์อยู่นะพี่นะบอกเลยว่ากระสอบนี้ตอบโจทย์แน่นอน กระสอบนี้ตอบโจทย์พี่แน่นอนสำหรับ วาย ซี ศูนย์หกสอง ซี เอช นะพี่นะ ศูนย์หกสอง ซี เอช น้ำหนักแปดสิบกิโลตอนนี้ว่างเป็นลูกใหม่แล้ว ลูกใหม่ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท เซฟหน้าไลฟ์ตอนนี้บอสจัดโปรส่งฟรีให้ด้วย
มาเลย
บอสจัดโปรส่งฟรีให้ด้วยพี่
เหลือสิบลูกแล้วงานเด็กเกาหลีเปิดตอนไหนคะลูกค้าอยากดูเป็นประเภทไหน
ใช่ตอนนี้ว่าง
ผ้าบางแจ็คเก็ตกันหนาวหรือยังไงเอ่ยลูกค้าพิมพ์มาได้เลยเดี๋ยวหนูดูให้ว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง
สนใจรายการไหนสามารถสอบถามหน้าไลฟ์ได้เลย
วายซี รายการเยอะมากลูกค้า
ใช่
สามศูนย์หนึ่ง เค เดี๋ยวดูให้นะ
เรียบร้อยดิกกี้ออกอีกครับผม
โอ้ยดิกกี้
ลองซูมให้หน่อยลูก
สามศูนย์หนึ่งเค
กี้ออก
สเวตเตอร์ไหมพรมชายได้ได้ลูกค้าเดี๋ยวเอามาเปิดให้
กี้ออกท็อปเซนออกครับพี่ บอกเลยว่าสีดีงานสะอาดราคาดีด้วย
สามศูนย์หนึ่งเค วายซี
แล้ววันนี้แอตตะวันมากับบอสนะพี่นะ แอตตะวันมากับบอสวันนี้พามาจัดโปรแจ่มๆให้เลย
อุ้ยเควินคายเหรอ
เควิน
มาแบบ
มาแบบไม่หยุดหย่อน
ลายเก๋มากลูกค้า
ตามด้วยดิสนีย์ครับ
ดิสนีย์มิกกี้เมาส์
ที่เมาส์ด้วย
กระดิ่งกระดิ่งไปไหนแล้วกระดิ่งใหญ่
นี่
ขอกระดิ่งใหญ่เลย
ตอนนี้ว่างเป็นลูกใหม่นะพี่นะใครอยากรับลูกใหม่พิมพ์วาย
รวมบางเด็กเดี๋ยวหนูดูให้
สามสิบสาม เข้ามาได้เลย วาย สามสิบสาม นะพี่นะตามด้วยแก๊ปป้าแล้วตัวใส่แถบข้างสวยมาก
งานลดมาก อุ้ยแบรนด์ออกดีจัง
แถบข้างสวยมาก
ถึงว่าทำไมมันลูกค้าชอบมากเลยงานเกาหลีสเวตเตอร์
ไอ้ยา
อุ้ย ป้ายอะไรอ่ะขอดูป้ายหน่อย
ป้ายอะไรเอ่ย ป้ายโลโล
อ๋อนั่นไม่ใช่โอเค
แต่สวยแต่สวยบอกเลย
เป็นงานแฟชั่นลูกค้า
นี่งานป้ายห้อยก็มีด้วย งานป้ายห้อยก็มีพี่ แล้วบอกเลยว่าสีสะอาดมากสีขาวคือแบบขาวจั๊วขาวโอโม่เลย
ลูกค้าบอก สามศูนย์หนึ่ง เค ต่อเลยจะได้ F ต่อ ลูกค้าเดี๋ยวหนูขอ ศูนย์ห้าศูนย์ ลูกหนึ่งเดี๋ยวหนูรีวิวเร็วๆเลยไม่ไม่อืดไม่ช้าเดี๋ยวไปให้รัวๆขอ ศูนย์ห้าศูนย์ เสื้อยืดชายก่อนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอา สามศูนย์หนึ่ง เค ให้ สามศูนย์หนึ่ง เค ยังไม่มาลูกค้า น้องไปรื้อให้อยู่กำลังขนมา
ไนกี้
ไนกี้โอ้ยแล้วเป็นจัมเอวด้วย
เนี่ยพี่แบรนด์ออกฉ่ำมาก แบรนด์ออกฉ่ำมากบอกเลย
หนึ่งศูนย์แปด
ตามด้วยไนกี้อีกหนึ่งตัว
เอา หนึ่งศูนย์แปด เอ ด้วย
ตามด้วยไนกี้อีกหนึ่งตัว
วาย ซี
ตอนนี้ว่างเป็นลูกใหม่นะพี่นะตอนนี้ว่างเป็นลูกใหม่ใครอยากรับลูกใหม่พี่พิมพ์ วาย สามสิบสาม เข้ามาได้เลย
โอ้ยวันนี้ลูกค้าของงานมาเยอะมากได้ได้หนู list มาหมดเลยที่ลูกค้าพิมพ์มา
นี่งานสวยๆแบบนี้เลย
ยังมียังมีเพราะว่าตู้เพิ่งลงเมื่อวานเดี๋ยวมาไล่เปิดให้หมดเลยเดี๋ยวไปเสื้อยืดชายกันลูกค้า เคสวิตค่ะ
นี่โอเคดูภาพได้แล้วกัน
แบรนด์เยอะจริง
นี่เลย
นี่เชอรี่และสีแบบน่ารักมาก
พี่โอเคเขาบอกเลย โอเคเดี๋ยวกระสอบต่อไปมา
มา เอาศูนย์ห้าศูนย์มาเลยมารอเลย
ฝากไปด้วยนะพี่นะ วาย ซี